สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาสอนวิธี การ โอนเงินไปที่กระเป๋า Hash Wallet แล้วก็วิธีถอนเงินนะครับ ก่อนอื่นหมดเราต้องรู้ว่าตัวแพลตฟอร์ม Hashgrid เนี่ยมันสามารถถอนเงินได้ ในเวลาที่แตกต่างกันนะครับ แต่ละกระเป๋านะครับ ก็คือถ้าเป็นกระเป๋า อาร์ โอ ไอ หรือว่า Hash Wallet นะครับ จะสามารถถอนได้ทุกๆวันเสาร์ครับ หรือว่า หนึ่ง ครั้งต่ออาทิตย์นะครับ และถ้าเป็นค่าคอมมิชชั่นสามารถถอนได้ทุกวันนะครับ แล้วการถอนขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ โอเคครับ ซึ่ง ขั้นตอนแรกผมจะสาธิตวิธีการโอนเงินไปที่กระเป๋า Hash Wallet ก่อนว่าจะทำยังไงครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ Wallet นะครับ ไปที่ Wallet เวลาเราเข้ามาที่ Wallet แล้วเราจะเห็นเนี่ยมีกระเป๋า สาม ตัวนะครับ เป็นหลักก็คือ ตัวที่ หนึ่ง ก็เป็น Commission Wallet นะครับ ตัวที่ สอง ก็เป็น Income Wallet แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Hash Wallet ซึ่งในนี้ ไอ ดี ของผมก็คือ Commission Wallet ผมมี ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับ แล้วก็ Income ผมมี สี่จุดหนึ่งหก เหรียญนะครับ Hash Wallet ยังไม่มีครับ แล้วแต่ละกระเป๋าเราจะสังเกตเห็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นบวก Hash Wallet เนี่ยก็คือ ถ้ากดตรงนี้หมายความว่าเราจะโอนเงินจากค่า Commission ไป Hash Wallet นะครับ ถ้ากดตัว Withdraw ก็คือเราถอนออกเลยนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ โอเค เราไป ที่กับ เราลองไปทำดูนะครับ โอนเงินไปที่ Hash Wallet ผมมี ยี่สิบหก ผมก็โอน ยี่สิบหก ก็ใส่รหัสพินลงไปนะครับ กด Add Fund ต้องได้รอนิดเพราะว่าวันนี้เน็ตค่อนข้างจะช้านะครับ โอเคนะครับ เราโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ กระเป๋าตัวที่สองที่เราจะโอนนะครับ สังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้ค่าคอมมิชชั่นผมไม่มีแล้วครับ เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าผมโอนไป Hash Wallet เราก็จะเห็นกระเป๋า Hash Wallet ขึ้นนะครับ ยี่สิบหก เหรียญ ต่อไปผมจะ transfer ตัว อาร์ โอ ไอ ไปนะครับ ไปที่ Hash Wallet สี่เหรียญ ใส่รหัสพินลงไป โอเคนะโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลับไป
Four, five.
โอเคนะเรามาดูที่ Hash Wallet Hash Wallet ใช้สำหรับอะไรก็คือ หนึ่ง ใช้สำหรับโอนไปหารหัสอื่นเพื่อไป Active ได้นะครับ ก็คือตัว Fund Transfer เนี่ย ถ้าเราจะ transfer ไป ไอ ดี อื่นแล้วก็กด transfer นะครับ แล้วก็ใส่ user ไอ ดี ชื่ออ่าใจอ่าแล้วก็จำนวนเงินแล้วก็ print เข้าไปนะครับ แต่ว่าผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีถอนนะครับ เราถอนที่ Hash Wallet ก็ไปที่ withdraw แล้วก็ใส่จำนวนไป ใส่ print เหมือนเดิมครับ กด submit โอเค แค่นี้ครับ。